สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ โอ้ นี่ครับพามาดูอีกทีมหนึ่งทีมงานนะครับตรงข้ามกันเลยครับอยู่ที่ ขุด ผู้ใหญ่พี่ฮะ โอ้รถคันนี้นี่ คุ้นๆนะครับ KS คันนี้นี่ สภาพนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่รู้ว่า เขาจัดมาเท่าไหร่นะ เนี่ย รถอยู่บางส่วนนะฮะ สภาพถือว่าโอเคนะฮะ เสียงเครื่องดังดีอยู่ อ๋อกินข้าวเหรอ
ครับผม
ข้าวเช้าใช่ไหม
ครับผม
ค่ะกินข้าวด้วยกันจ้ะ
นี่ เอาเลยครับเอาเลย จัดมาเท่าไหร่คันนี้ KX คันนี้เนี่ย
170,000ครับ
170,000โอ้ ถือว่าราคาไม่แพงครับพี่น้อง เนี่ยดูครับรถสภาพ170,000นะฮะ ก็พอซื้ออยู่นะ ราคารถ170,000โอ้ เอานะครับ ราคานี้ ทำไมเขารู้ว่าราคา เอ๊ะไม่แกไม่รู้ว่าแกจะขายนะ เพราะว่ารถคันนี้เราเห็นอยู่ประจำอยู่นะอยู่บ้านกรวดนะครับรถคันนี้ เจ้าของก็น่าจะมีรถหลายคันนะครับ จัดมา170,000ครับ KS มีอะไรไหมเล่มทะเบียนอะไรมีไหม มีครบเนาะ โอ้รถสภาพก็ซื้อได้ถูกอยู่นะ พอใช้ด้วยรถแกไม่ค่อยได้ใช้งานนะรถคันนี้ มีเอมีอะไรเรียบร้อยด้วย สภาพถือว่าโอเคครับสภาพ170,000นะครับพี่น้อง กระทรวงกระสีก็ ยังอยู่ดีนะ แต่ว่าการรถแกนี่ จะดูแลรถดีอยู่ ตัวนี้เป็นเครื่องน่าจะเป็นเครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิมเสียงแก๊กๆเนี่ย ภายใน เดี๋ยวเราดูภายในนิดหนึ่ง ภายในเป็นยังไง นี่ครับ สภาพ KS ก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ นี่ แสนกว่าบาท 170,000ก็ถือว่า วิ่งไปครับเรื่อยๆนะฮะโอ้ตัวหัวหมูน่าจะเปลี่ยนมาใหม่นะตัวนี้ นะ สภาพนี้ก็ถือว่าหาเงินได้เหมือนกันนะครับ ราคา การวิ่งก็ เท่าๆกับ เจ้าคันใหม่นะครับ เท่าๆคันใหม่โอ้ เฉินหลงครับพี่น้อง โอ้คันนี้ก็ ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยรถตัวนี้นะ ดูครับ ปึ๊บ โอ้ ใส่เยอะโอ้ดิไอ้น้ำขาดแล้วน่ะ โอ้ ลอกหน้าดินนะพี่น้อง ลอกหน้าดินนะแถวนี้ ลอกหน้าดินทำนาหรือเปล่าป่ายางนะตรงนี้จะเป็นป่ายางที่เขาตัดออกแล้วนะ รถแมคโครก็ โอ้ตัวไหนนะเนี่ย รุ่นนี้ โอ้ ตัวเล็กงัดตอครับพี่น้อง ตอยูคาไอตอยางพารานะครับ เอา รถออกก่อนเอารถออกก่อนต้องระวัง ดับนะพี่น้อง เอาไปทิ้งฝั่งไหน โอ้โหคนขับ บูมากครับคนขับ อู้ ไม่ธรรมดานะสภาพคนขับนี่ เรียกว่า ขลังแน่นอน นี่ ราคานี้เป็นยังไง นี่ แต่ว่าคนขับนี้น่าจะประสบการณ์ไม่เบาเหมือนกันนะดูการขับไปแล้วนะฮะ โอ้โห ร็อกมากนะคนขับนะครับ ราคารถ3 คันเนี่ย3 คันจะ โอ้โห สภาพแบบนี้ก็วิ่งค่าเที่ยวได้ราคาเท่ากันนะพี่น้อง ไม่ธรรมดาครับ นี่คนขับนี่คล่องแคล่วมาก วิ่งกัน2 คันนะ วิ่งกัน2 คัน มาดูเขาใส่กีตักนะครับ โอ้โห ร็อกร็อกร็อก control ยาวไว้พี่น้องแหมโยก control ทีถึงตัวเลยฮะ โอ้โหตัวเดินแรงดีฮะ ตัวเดินแรงมาก โอ้มือไวครับ อ้าว อ๋อ โอ้มันจะโดนหัวหรือเปล่าลูกพี่ โอ้อันตรายเหมือนกันนะ ต้องขยับรถอีกรอบแล้ว สีฟันครับพี่น้องสีฟัน ไม่รู้ว่ายี่ห้อรถยี่ห้อไหนนะฮะ บอกไม่ถูกครับพี่น้อง บอกไม่ถูกจริง แหมสภาพรถก็ไวดีนะ คนขับก็ร็อกมากนะครับพี่น้อง โอ้สมฮะสูสีครับ สมกันกับรถนะครับ คนขับนี่แสดงว่า แบบ คลุกเคล้ามากนะฮะ ขับบูมาก คนอย่างนี้นี่ทำงาน เก่งนะฮะ มองดูแล้วนะทำงานเก่งแล้วก็น่าจะ เก่งหลายๆอย่างนะ นี่ ดิดปึ้งเลยครับดิดปึ้งเลย ใช้รถแค่2คันนะครับ ใช้รถแค่2คัน รถดำนะฮะเฉินหลงหนึ่งคันแล้วก็ KS ครับ คันนี้จัดมาแสนกว่าบาทว่างั้นโอ้โห ราคาแสนกว่าบาทนี่ก็พอซื้ออยู่นะ แล้วก็มาวิ่งดิน ประมาณนี้ครับ ถ้าว่า โอ้โหพี่น้องระวังหน่อยระวังหน่อย มีแต่ตอยางนะ สุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เนี่ยพามาดูทีมงานของผู้ใหญ่พีแล้วก็มาเจอทีมงานอีกหนึ่งทีมงานตรงข้ามกันเลยครับ ก็เข้ามาถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันนะฮะ โอ้สภาพรถราคาก็ ราคานี้ก็ วิ่งค่าเที่ยวเท่ากันครับมีเตด้วยไม่ธรรมดาเต็มแล้ว โอ้คนขับสุดร็อกมาก เอาไหวไหม อ้าวแรงอยู่ฮะแรงอยู่ นี่ โอ้ ดินสวยครับพี่น้องดินสวย ราคาแสนกว่าบาท วิ่งเที่ยวได้ค่าเที่ยวเท่ากันพี่น้อง นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ